ชาวโซเชียลงงสถานะ พลอย เฌอมาลย์กับคลอดีน อทิตยา ไม่กี่วันก่อนเพิ่งปล่อยรูปคู่ นายบอกโสด เลิกกันแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที หลังจากที่ลีเดีย สรัญรัตน์น้องสาวคนสนิทของ พลอย เฌอมาลย์ ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมประกาศสถานะโสดของพี่สาวพลอย เฌอมาลย์ว่า สวย แซ่บ และโสดสนิท แต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียว แบบจริงใจ รักจริงหวังแต่ง ไม่ทำให้เสียเวลา แบบความรัก ครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะประกาศให้ทราบ ไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะฮะ จากโพสต์ดังกล่าวก็ทำเอาชาวโซเชียลออกโรงป้อง คลอดีน อทิตยาสาวรุ่นน้องคนสนิทของ พลอย ด้วยว่าโพสต์แบบนี้เท่ากับคุณโยนให้น้องอีกฝ่ายเลย ล่าสุดในวันที่ 12 เดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ยังเห็นทาง คลอดีน ได้มีโมเมนต์อยู่ด้วยกันกับ พลอย เฌอมาลย์ อยู่เลยที่ได้ยืนกำลังใจเจ้าตัวอยู่ ข้างๆท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจจำนวนมาก อาทิ สยบข่าวลือ เคลียร์ค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างนะ เป็นห่วงความรู้สึกน้อง เลิกกับมัมพลอยแล้วหรอคะ เสียดายจัง ลงรูปคู่กับพี่พลอยบ่อยๆนะโมเมนต์น่ารักดี เป็นต้น